มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ อ๋อ มันก็แค่การเปิดใช้ร่างกายแห่งราชันเพื่อดึงดูดคิงอีชนี่เอง ฉันคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่พิเศษกว่านี้สิ ฮันเซนคิดกับตนเอง ขณะที่เขากำลังคิดอยู่จู่ๆใบไม้ใบหนึ่งก็โดดเด่นขึ้นในหมู่ของคิงอีชนี่ที่เรืองแสงระยิบระยับ คิงอีชนี่บนใบไม้เรืองแสงสว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ หลังจากนั้นคิงอีชนี่ก็ออกมาจากใบไม้และตรงเข้าไปหาไปชิงเสีย ในหมู่คนที่มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นจากระยะไกล ใครคนหนึ่งก็เริ่มตะโกนขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น มันเคลื่อนไหว คิงอีชนี่เคลื่อนไหว มันคือตัวอักษรอะไรกัน ฟาน ไปลิงซวงอ่านตัวอักษรนั้นออกมาดังๆ ฟานหรืออัญมณีที่งดงาม ต้นไม้กษัตริย์เองก็คิดว่าองค์ชายสิบเจ็ดงดงามราวกับอัญมณี เขาเปล่งประกายดังอัญมณีและนั่นเป็นเหตุผลที่ตัวอักษรฟานลงมาหาเขา ไปชางลังพูด ตัวอักษรฟานร่วงลงมาบนหน้าผากของไปชิงเสีย มันละลายเข้าไปในเนื้อหนังของเขาราวกับเกล็ดหิมะสัมผัสกับน้ำ เมื่อสัญลักษณ์คิงอิชนี่นั้นผสมเข้าไปในตัวของไปชิงเสีย ร่างกายที่น่าดึงดูดของเขาก็ดูงดงามขึ้นไปอีก ผิวของเขาเหมือนกับผิวของหยกที่งดงามไร้จุดด่างพร้อย เขาดูหนุ่มและหล่อเหลายิ่งกว่าเดิม องค์หญิงหลายคนรู้สึกอิจฉาถึงขนาดที่ทำให้พวกเธอเกือบจะเป็นบ้า พวกเธอเองก็ต้องการตัวอักษรฟานเช่นกัน พวกเธอต้องการตัวอักษรนั้นมากกว่าตัวอักษรคิงอิชนี่ไหนๆ เขาก็แค่หนุ่มรูปงามเท่านั้น องค์ชายสิบเก้าเย้ยยันแต่ทว่าดวงตาของเขานั้นทรยศต่อความรู้สึกที่แท้จริง เขารูปงาม เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง องครักษ์หญิงถอนหายใจพร้อมกับภาพที่เห็น เธอไม่สามารถละสายตาไปจากใบหน้าของไปชิงเสียได้ เมื่อตัวอักษรฟานมารวมเข้ากับร่างกายของไปชิงเสียเรียบร้อยแล้ว ใบไม้อีกใบก็ปะทุด้วยแสงสว่าง สัญลักษณ์ที่สองบินลงมาบนหน้าผากของไปชิงเสียอีกครั้ง ฮันเซนมองคิงอิชนี่ที่ร่วงลงมา คิงอิชนี่นั้นส่องสว่าง แต่มันไม่ได้สว่างไสวอย่างเจิดจ้า มันดูเล็กมากๆ และมันก็ยังคงนำความสบายใจมาสู่ผู้คนที่อยู่ท่ามกลางมรสุม อิน ฮันเซนไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นั้นมาก่อน แต่เขาสามารถเข้าใจถึงความหมายของมันได้ ไปชิงเสียเห็นอักษรอินผสานเข้าไปในร่างกายของเขา แสงที่เหมือนกับหยกของเขาดับลงไป เขาดูเหมือนกับบุคคลจากสวงสวรรค์ที่ตกลงมาผืนดิน และกลายเป็นเพียงสามัญชนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ทว่าเมื่อมองดูเขาดีๆแล้ว มันก็จะนำไปสู่บทสรุปที่ต่างออกไป มันเหมือนกับว่าเขาเป็นหยกที่ซ่อนอยู่ในเม็ดทรายที่รอถูกขุดขึ้นมา เมื่อถูกขุดขึ้นมาแล้วเขาก็ดูงดงามอย่างไร้ที่ติ อักษรอินเหมาะสมกับเขา ไปชิงเสียนั้นซ่อนความสามารถที่แท้จริงของตนเองมานานหลายปี และในวันนี้เขาก็เริ่มจะประทับใจผู้คน เขาคู่ควรต่ออักษรอิน ไปลิงซวงถอนหายใจ ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีคู่แข่งเพิ่มอีกคน เมื่อตัวอักษรนั้นหายไปแล้วสัญลักษณ์ King Ish นี่ต่อไปก็ร่วงลงมาบนใบไม้ของต้นไม้กษัตริย์ สัญลักษณ์นี้เป็นเหมือนกับไฟ แล้วมันก็เคลื่อนไหวอย่างดุร้ายมาตามทาง ดูเหมือนกับว่ามันสามารถเมินเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ เอาฮันเซนอ่านตัวอักษรนั้น องค์ชายสิบเก้าหัวเราะออกมา เขาซ่อนความสามารถที่แท้จริงมาหลายปี ถึงแม้ผู้คนจะดูหมิ่นและเย้ยยันเขา เขาก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำ แบบนั้นเขาคู่ควรกับตัวอักษรอาวจริงๆนั่นแหละ ข้าเริ่มจะสงสัยความสามารถในการสัมผัสความเป็นจริงของต้นไม้กษัตริย์ขึ้นมาแล้ว อักษรอาวไม่ได้หมายความว่าบ้า บ้าเป็นบางสิ่งที่อยู่ภายนอก ขณะที่อักษรอาวเป็นสิ่งที่อยู่ภายใน อักษรอาวนี้อยู่ในกระดูกและหัวใจ ไปชิงเสียถูกดูหมิ่นมาหลายปี แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความต้องการจะชนะไป เขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตอนนี้ เขาคู่ควรกับอักษรอาวอย่างไม่ต้องสงสัย ไปชางลังพูดพร้อมกับส่ายหัว องค์ชายสิบเก้าเย้ยยัน ฟาน อิน และอาว นั่นไม่ถือว่าเลว แต่อักษรทั้งสามนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณสมบัติของกษัตริย์ มันไม่เหมือนกับอักษรจวิน หวาง หรือซือ อักษรทั้งสามไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก ข้าไม่คิดว่าท่านพ่อจะเห็นชอบกับพวกมัน ไปชางลังมองไปที่องค์ชายสิบเก้าเขาไม่ได้ตอบอะไรกลับไป แต่ใบหน้าของเขาแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างเงียบๆ อักษรอาวหล่นลงมาบนหน้าผากของไปชิงเสียนและรวมเข้ากับร่างกายของเขา มันเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขา ฮันเซนมองดูด้วยความสนใจและคิดกับตนเอง สัญลักษณ์ King Ish นี่พวกนี้ทรงพลังมาก พวกมันเปลี่ยนแปลงยีน ร่างกายและสัมผัสของคนคนนั้น พวกมันส่งผลแม้แต่จิตใจของคนคนนั้น นั่นเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆ ถ้าเราได้รับสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับไฟ ความเชี่ยวชาญในด้านธาตุไฟของเราก็จะเพิ่มมาก ทุกตัวอักษรเป็นอะไรที่มีประโยชน์และยิ่งได้รับมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ทว่าความคิดต่อไปของฮันเซนก็ทำให้เขารู้สึกหดหู่ อักษรบนต้นไม้กษัตริย์ตอบสนองต่อร่างกายแห่งราชันของพวกเขา ฮันเซนขโมยร่างกายแห่งราชัน Original Water ของไปอี้มา ดังนั้นถ้าเขาจะใช้ร่างกายนั้นเพื่อรับคิงอิชนี่ เขาก็คงจะได้รับอักษรธาตุน้ำ แต่ตัวฮันเซนไม่ได้สนใจในธาตุน้ำ เขาคิดว่าแบบนั้นการได้รับอักษรฝานที่ทำให้เขารอราวขึ้นจะยังดีสักกว่า หลังจากอักษรอาอีกสัญลักษณ์หนึ่งก็หล่นลงมา อักษรนั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ซึ่งฮันเซนสามารถบอกได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเห็นมันชัดๆซะอีก เพียงแค่ความรู้สึกเกลียดชังรอบๆมันก็เพียงพอที่จะทำให้ฮันเซนรู้ว่านั่นคือตัวอักษรเหิน เมื่อเห็นตัวอักษรนั้น คนอื่นๆก็ดูค่อนข้างสนใจ น่าสนใจ ไปชิงเสียมีความเกลียดชังอยู่เต็มหัวใจ ใครกันที่เขาเกลียดชัง นี่เขาเกลียดชังความไม่ยุติธรรมอย่างนั้นหรอ หรือบางทีเขาอาจจะเกลียดชังคนที่เคยรังแกเขา คุณหญิงมิลเลอร์เห็นอักษรเฮินและยิ้มออกมา เธอดูสนใจในตัวอักษรนั้นเป็นอย่างมาก หลังจากอักษรเฮินตัวอักษรอีกตัวก็ลงมา มันอ่านได้ว่าซาน นั่นเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจ ไม่ว่าพลังแบบไหนที่ไปชิงเสียซ่อนเอาไว้ เขาก็ดูไม่เหมือนคนเขาที่แข็งแกร่ง สัญลักษณ์ King Ish นี่ยังคงร่วงลงมาเรื่อยๆ และตอนนี้ไปชิงเสียก็ได้รับไปถึง แปด ตัวอักษรแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นต้นไม้กษัตริย์ก็ยังคงไม่หยุดและส่งสัญลักษณ์ King Ish ที่นี่ก็ร่วงลงมาจากใบไม้เพิ่มอีก นี่เป็นตัวอักษรที่เก้า ไปชิงเสียกำลังทำให้ทุกคนตกตะลึง องค์ชายและองค์หญิงทุกคนมองดูด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ไม่ว่าตัวอักษรที่เก้าจะคืออะไร มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไปชิงเสียนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ถ้าตัวอักษรที่เก้าเป็นแค่อักษร King Ish อย่างนั้นมันก็จะพิสูจน์ว่าเขาเป็นบุคคลที่ชั่วร้าย อย่างนั้นเขาก็จะไม่สามารถเป็นผู้นำของ Extreme King ได้ หลังจากอักษรตัวที่เก้ารวมเข้ากับร่างของไปชิงเสีย ใบไม้ของต้นไม้กษัตริย์อีกใบก็ส่องสว่างขึ้นราวกับดวงอาทิตย์ ตัวอักษรที่สิบ มันคือตัวอักษรที่สิบ ทุกคนตกตะลึงไป การได้รับการยอมรับจากต้นไม้กษัตริย์เก้าครั้งถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้ว แต่ตอนนี้ไปชิงเสียกำลังจะได้รับอักษรตัวที่สิบ นี่ถือว่าหาได้ยากมากๆ และตอนนี้ทุกคนก็มองไปที่ไปชิงเสียต่างไปจากเดิม ว้าว น่าสนใจอะไรขนาดนี้ คุณหญิงมิลเลอร์เอนตัวเข้าไปใกล้กระจกขณะที่สัญลักษณ์ถัดไปร่วงลงมา ไฮเซนรู้สึกสับสน ในตอนแรกเขาคิดว่าต้นไม้กษัตริย์จะมอบอักษรที่เป็นพัฒนายีนของชิงเสีย แต่เมื่อเห็นอย่างนี้มันก็ทำให้ดูเหมือนกับเขาจะเข้าใจผิดไป คำว่าชั่วร้ายเข้าไปในตัวของไปชิงเสีย ร่างกายของไปชิงเสียก็เริ่มดูชั่วร้ายขึ้นมา ถึงมันจะขัดกับสไตล์ของเขาอย่างชัดเจน ดูเหมือนต้นไม้กษัตริย์จะค้นหาสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับไปชิงเสีย ไม่ว่าสิ่งนั้นที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขาจะเป็นสิ่งดีหรือร้าย ต้นไม้ก็จะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น แม้แต่ข้อบกพร่องของคนคนนั้นก็จะทำให้เด่นชัดขึ้น ตอนนี้ฮันเซนเริ่มเข้าใจถึงการมอบแต่ละอันของอักษรต้นไม้กษัตริย์ เมื่อเห็นคำว่าชั่วร้ายปรากฏขึ้นมา คนของราชวงศ์คนอื่นก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรมากนัก และคนของราชวงศ์หลายคนก็ได้รับสัญลักษณ์แบบเดียวกัน และถึงอย่างนั้นพวกเขาก็สามารถขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ ดังนั้นมันจึงไม่สำคัญอะไร หลังจากที่คำว่าชั่วร้ายเข้าไปในร่างของไปชิงเสีย ใบไม้ของต้นไม้กษัตริย์ก็ยังคงส่องสว่าง สัญลักษณ์ King Ish อีกตัวร่วงลงมาจากต้นไม้ มันตรงไปที่หน้าผากของไปชิงเสียอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นตัวอักษรนั้น ไปลิงซวงก็ตกตะลึงและพูดว่า นี่ ไปลิงซวงไม่ใช่แค่คนเดียวที่มีปฏิกิริยาแบบนั้น แม้แต่คุณหญิงมิลเลอร์ที่ใช้กระจกเพื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ลุกขึ้นยืน ดวงตาของเธอเบิกกว้างและจ้องตัวอักษรที่หมายถึงการทรยศ อักษรนี้ไม่ได้มีออร่าหรือบรรยากาศที่น่ากลัวอะไร มันแทบจะไม่เรืองแสงด้วยซ้ำ แสงอ่อนๆของมันเหมือนกับว่าสามารถดับลงได้ทุกเมื่อ แต่อักษรนั้นทำให้องค์ชายและองค์หญิงทุกคนตกตะลึง พวกเขาไม่ได้ตกใจที่ไปชิงเสียได้รับ King Ish ที่สิบเอ็ด แต่พวกเขาตกใจกับตัวอักษรที่หมายถึงการทรยศ มันมีสัญลักษณ์ King Ish อยู่นับไม่ถ้วน อักษรแต่ละตัวที่หล่นลงมาจะแสดงถึงพรสวรรค์ของคนที่ได้รับพวกมัน แต่สัญลักษณ์ King Ish แต่ละตัวจะหมายถึงสิ่งที่ต่างกันออกไป มันไม่ได้บอกว่าอักษรตัวไหนดีหรือร้าย แต่บางอักษรจะถูกพิสูจน์ถึงความยอดเยี่ยมของมัน ผ่านประวัติศาสตร์ของบุคคลที่เคยได้รับมันไป หนึ่งในอักษรที่ว่านั้นก็คือคำว่าการทรยศ ราชาเหวินกษัตริย์องค์ที่สองของ Extreme King ได้รับอักษรที่ว่านี้ไป และนั่นก็เป็นเพียงแค่ตัวอักษรเดียวที่เขาได้รับ ซึ่งเมื่อเทียบกับราชวงศ์คนอื่นแล้วเขาถือว่าอยู่รั้งท้าย แต่ถึงอย่างนั้นราชาเหวินก็เอาชนะราชวงศ์ที่มากพรสวรรค์คนอื่นทั้งหมดและขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของ Extreme King ได้สำเร็จ เขายังกลายเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Extreme King ในยุคสมัยนั้นมีองค์ชายที่เป็นอัจฉริยะซึ่งได้รับตัวอักษรถึง ยี่สิบเอ็ด ตัว แต่เขาพ่ายแพ้ให้กับราชาเหวินที่ได้รับตัวอักษรเพียงแค่ตัวเดียว หลังจากราชาเหวินมันก็มีกษัตริย์มากกว่า เจ็ดสิบ องค์ และยังองค์ชายและองค์หญิงอีกนับไม่ถ้วน แต่มันไม่เคยมีใครได้รับความว่าการทรยศนี้ แต่ในตอนนี้ไปชิงเสียได้รับตัวอักษรนั้น ซึ่งมันทำให้ราชวงศ์คนอื่นรู้สึกตกใจ ตัวอักษรนั้นพิสูจน์ว่าไปชิงเสียเป็นคนที่พิเศษจริงๆ แถมเขายังได้รับตัวอักษรก่อนหน้านี้อีกสิบตัว ทุกคนตกตะลึง พวกเขาอ้าปากค้างขณะที่มองไปที่ไปชิงเสีย พวกเขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เขาเก็บตัวเงียบมาตลอด แต่ตอนนี้เขาทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง องค์ชายสิบเจ็ดจะมีชื่อเสียงไปทั่วจักรวาล หนึ่งในราชองครักษ์ถอนหายใจ หลังจากคำว่าการทรยศ มันไม่ได้มีสัญลักษณ์คิงอิสลงมาเพิ่มอีก พลังของไปชิงเสียมัวลงไป เขาหยุดใช้ร่างกายแห่งราชันและพูดกับฮันเซน พี่สิบหก ข้าได้รับอักษรสิบเอ็ดตัว ตอนนี้มันถึงตาเจ้าแล้ว ร่างกายแห่งราชันของเจ้ามีชื่อว่าอะไร ฮันเซนมองชายคนนั้นด้วยท่าทางหยิ่งผยอง เขารู้ว่ามันคืออะไร แต่เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ ร่างกายแห่งราชันเกนโซ ไปชิงเสียพูดอย่างสงบนิ่ง เขาไม่ได้ตอบสนองต่อการยั่วยุของฮันเซน ร่างกายแห่งราชันเกนโซของเจ้าคงจะไม่เลว ถ้ามันได้รับคิงอิชถึงสิบเอ็ดตัว ฮันเซนพูดราวกับว่าเขาพยายามจะปลอบโยนอีกฝ่าย <laughs> เขาหยิ่งยโสจริงๆ ถ้าเขาไม่ได้รับตัวอักษรสักตัว แบบนั้นเขาจะทำยังไง หลังจากที่ได้ยินฮันเซนพูดแบบนั้นคุณหญิงมิลเลอร์ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา องค์ชายและองค์หญิงทุกคนต่างก็ตกใจที่ได้ยินแบบนั้น ถึงแม้พวกเขาจะรู้อยู่แล้วว่าไปอี้เป็นคนที่อวดดี แต่พวกเขาไม่รู้ว่าความอวดดีของไปอี้จะมาพร้อมกับความโง่เขลาที่มากถึงขนาดนี้ นี่เขาไม่รู้หรือไงว่าสัญลักษณ์ King Is ถึงสิบเอ็ดตัวมันหมายถึงอะไร เขาไม่รู้ถึงความหมายของคำว่าการทรยศอย่างนั้นหรอ องค์ชายสิบเก้าอยากจะเอามือปิดหน้าตัวเองด้วยความรู้สึกอายแทน ไปชางลังหัวเราะ น้องสิบหกอารมณ์แปรปรวน เขาคงจะป่วยเป็นโรคไบโพล่าแน่ๆ เขาไม่เคยมีโอกาสได้เป็นคนสำคัญของใคร ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะไม่รู้ว่าคำว่าการทรยศหมายถึงอะไร แต่ไม่ว่าเขาจะโง่ถึงขนาดไหน เขาก็ควรจะรู้ว่า King Ish ถึงสิบเอ็ดตัวหมายความว่ายังไง เขาคงจะแค่ทำตัวดันทุรัง ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเขาปลุกรูปปั้นของอัลฟาให้ตื่นขึ้นมาได้ยังไง องค์ชายสิบเก้ายังค้างคาใจ องค์ชายสิบเก้าเคยเข้าไปในพาวิลล่าอยู่หลายครั้ง เขาอยากจะไปที่นั่นจนกระทั่งเขาเข้าใจรูปปั้นของอัลฟาได้ แต่เขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่สามารถทำใจให้เชื่อได้ว่ารูปปั้นของอัลฟาจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาโดยไปอี้ มาดูซิว่าเขาจะได้รับคิงอีชสักกี่ตัว มันจะเป็นอะไรที่น่าขำถ้าเขาไม่ได้รับเลยสักตัว มันยากที่จะบอกได้ เพราะยังไงซะเขาก็เข้าใจรูปปั้นของอัลฟาได้สำเร็จ มันไม่มีทางที่เขาจะไม่ได้รับเลยสักตัวอักษร ใครจะรู้ บางทีเขาปลุกรูปปั้นของอัลฟาได้อาจจะเป็นแค่โชคล้วนๆก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าเขาจะได้รับคำว่าโชคอย่างนั้นหรอ บางที
ทุกคนมองดูอย่างใจจดใจจ่อ ฮันเซนมองขึ้นไปที่ต้นไม้ที่ดูเหมือนกับท้องฟ้าสีทอง เขามองไปที่สัญลักษณ์คิงอิชขณะที่พึมพำกับตนเอง
มอบคำว่าผู้ชายที่งดงาม ผู้ชายที่หล่อเหลาให้กับข้า ข้าไม่ต้องการอะไรมาก ด้วยใบหน้าของข้า ข้าควรจะได้รับตัวอักษรฟานเหมือนกับที่ไปชิงเสียได้รับ
ในขณะที่ฮันเซนพึมพำ เขาก็เปิดใช้งานร่างกายแห่งราชัน Original Water ร่างกายของเขากลายเป็นหยดน้ำ แม้แต่ชุดเกราะของเขาก็กลายเป็นน้ำเช่นกัน เขาเป็นเหมือนกับมนุษย์น้ำที่ยืนอยู่บนหัวของมังกรขณะที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ไปอี้เป็นคนที่อารมณ์เสียได้ง่ายๆ เขามักจะเริ่มการวิทะเลาะวิวาทอยู่บ่อยครั้ง ทุกคนจึงเคยเห็นร่างกายแห่งราชัน Original ของเขามาก่อน ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร เมื่อเทียบกับร่างกายแห่งราชันเกนโซของไปชิงเสีย ร่างกายแห่งราชัน Original Water ไม่ได้ถือว่าแย่อะไร แต่ธาตุน้ำนั้นอ่อนแอและเหมาะสมกับความสามารถในการรักษามากกว่า แต่ไปอี้เป็นคนที่อารมณ์ร้าย เขาไม่ต้องการเรียนรู้วิชาจีโน่ที่มีพลังในการรักษา เขาฝืนตัวเองเพื่อฝึกฝนวิชาธาตุน้ำที่มีพลังทำลายล้างสูงแทน ซึ่งในหมู่องค์ชายระดับราชันทั้งหมด เขาถูกจัดอยู่ในระดับปานกลางถึงระดับล่าง เพราะอย่างนั้นคนของราชวงศ์หลายคนจึงคิดว่าร่างกายแห่งราชันของเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างอ่อนแอ แต่ในความจริงแล้ว ร่างกายแห่งราชัน Original Water ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าร่างกายแห่งราชันเกนโซมากนัก ไปอี้แค่ใช้มันได้ไม่ดีเท่านั้นเอง ฮันเซนเปิดใช้งานร่างกายแห่งราชัน Original Water และร่างกายของเขาก็ปลดปล่อยแสงแห่งเทพออกมา มันเชื่อมต่อกับต้นไม้กษัตริย์ หลังจากนั้นใบไม้ก็เริ่มสั่นไหว และท่ามกลางแสงสีทองของพวกมัน ใบไม้ใบหนึ่งก็ส่องสว่างออกมา สัญลักษณ์นั้นเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ร่วงลงมา มันตรงเข้าไปหาฮันเซน ตัวอักษรนั้นเปียกแฉะและดูเหมือนกับน้ำที่ลอยลงมา มันให้ความรู้สึกเหมือนกับคลื่นที่น่ากลัวท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ ตัวอักษรนั้นคือสุย ฮันเซนได้รับตัวอักษรที่หมายถึงน้ำ นั่นอยู่ในความคาดหมายของทุกคนเพราะไปอี้มีร่างกายแห่งราชัน Original Water มันจะเป็นอะไรที่แปลกถ้าเขาไม่ได้รับคำว่าน้ำ
มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ฮันเซนคิดขณะที่รอให้ตัวอักษรหล่นลงมาและสัมผัสกับหน้าผากของเขา แต่ในจังหวะที่คำว่าน้ำกำลังจะสัมผัสกับหน้าผากของฮันเซน ตัวอักษรนั้นก็หยุดนิ่งไปเหนือหน้าผากของเขาเพียงแค่หนึ่งเซนติเมตร จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ